เจอตังค์ว่ะโยนตังค์ออกไปแล้ว
วู้
ฝากเก็บตังค์ด้วยนะฝากเก็บตังค์ขึ้นรถหน่อย
ตังอะต้องเก็บขึ้นรถใช่ไหมแต่อย่างอื่นไม่ต้องใช่ไหม
อืม
ฮะ
ได้เอาออกมาเอาออกมา
นี่แค่โยนออกมานะเว้ยมึงไม่ต้องเอาใส่รถนะ
เอา หายละ
จะทำอะไรได้นะฮะ
เฮ้ยผู้โดยสารจะตาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งให้คนตายอย่าเพิ่งให้คนตาย
เฮ้ย ไอ้ที่กูต้องวิ่งฝ่าไฟแล้วไปอุ้มมาดูดิเลือดไหลเป็นน้ำเลยโอ้โห
<laughs>
คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคายและคำพูดคำจาที่ไม่ค่อยดี เด็กๆควรรับชมรับฟังอย่างมีสติทุกครั้ง
เอาละต่อไปเป็นภารกิจช่วยเหลือนะหรือจะเอาขโมยของก่อนมันมีให้เลือกเล่นเต็มเลย เอาอะไรดี
อ้าวไม่ต้องถามไม่น่าถามแล้วไอ้หนุ่ม
เอาของ ฮะ ผมว่าทุกคนน่าจะ คิดเหมือนกันนะครับว่าต้องเป็นอันนี้แน่นอนนะ ก็ไปลุยไปเลยนะครับ
อะไรอะ
นะ
อะไร
เก็บตังค์
อ๋อ เพราะว่าเรากำลังอยู่ในช่วงอัปเกรด
หิวเงินยิบหายสัตว์แต่ละคน
เงินแม่งน้อยจัด
มันนี่ is everything
อันนี้คืออะไรให้ทำอะไร
เอาของออกจากในตึกไงเอาของจากในตึก
โอ้ยข้อชอบมากภารกิจเนี้ย แค่โยนใช่ปะ
ใช่เอาออกมาเอาออกมา
นี่แค่โยนออกมานะเว้ยมึงไม่ต้องเอาใส่รถนะ
ได้เลย
แต่ว่ามันนี่อ่ะเอาใส่รถได้เพื่อน
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาของมึงอ่ะกูเห็นมีปัญหาตลอดไอ้สัส <laughs>
เอ้ยฉีดน้ำแล้วทำไมไฟมันไม่ดับวะกูรั่วเลยเนี่ย
เออไฟดับยากมากแม่
มันบั๊กเหรอเลยเลยวะ
อ๋อเองต้องให้มันดับแบบว่าดับสนิทเลยอ่ะมันไม่สนิทเว้ยมันก็เลยว่า
ไอ้ป้าย ขนาดไอ้ป้า
เฮียเครื่องคิดเงิน
ยกันลื่นนี่ยังมีราคา6
เครื่องคิดเงินว่ะ
บาท โอ้แต่ละอัน
แทบจะทุกอย่างแม่งมีราคาหมดเลยวะ
นี่
หม้อกระทะแม่งก็เอ้ยทำไมกูจะตายแล้วอ่ะ
เอ้าแล้วทำไม
เธอเดินลุยไฟมาหรือเปล่า
กูตายอ่ะไอ้ชาย
มันอยู่ในห้องอยู่ในห้องครัว
เออ
เดินจะตายเฉยงง
กูเนี่ยตายแล้วเนี่ย
มึงอยู่ไหน
อยู่ข้างมึงเนี่ยเดินข้ามหัวกูไปสองสามรอบแล้ว
ไหนวะ
เฮ้ย
ไอ้ยังงง
กูอยู่ชั้นสองนะกูอยู่ชั้นสอง
เอ้า กูว่าไอ้น้ำมันมันกระเด็นนะมันเราทำให้เราตายเว้ย
ใช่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  ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยมีชั้นสามด้วยเหรอ
อ๋อนี่ไง นี่ไงนี่ไงดีมถังดับเพลิงดับได้ ถังดับเพลิงถังดับเพลิง
เอาดี
ไอ้เหี้ยคอมพิวเตอร์
เออเดี๋ยวกู
โยนลงไปได้ไหมเนี่ย
โยนไปเลย เอาเจอตังค์เจอตัง จะตัง จะตังว่ะโยนตังออกไปแล้ว ฝากเก็บตังค์ด้วยนะฝากเก็บตังค์ขึ้นรถหน่อย
ตังอะต้องเก็บขึ้นรถใช่ไหมแต่อย่างอื่นไม่ต้องใช่ไหม
อืม
ฮะ
ได้ออกมาออกมา
นี่แค่โยนออกมานะเว้ยมึงไม่ต้องเอาใส่รถนะ
เอา ชิบหายละ
แค่ของในครัวนี่ก็คือแบบเยอะมากแล้วนะ ในห้องครัวทุกอย่างแม่งมีมูลค่าหมดเลย ทุกอย่างแบบทุกอย่างเลยอะ
ของในห้องนอนก็มูลค่าเยอะ หมดแล้วชั้นนี้
ไอ้เหี้ย
ต่อไปชั้นนี้
แก้วอ่ะดูดิแก้วใบละ5 เหรียญอ่ะ แก้วอ่ะในห้องครัว แล้วแก้วแม่งเยอะมาก
กล่องบ้าอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยบ้าข้างบน
กล่อง
บ้าข้างบนก็ใช่ย่อยนะเนี่ย
เอ้ยไอ้กล่องบ้านนี่20
กูตัดไฟแล้ว
โอ้ยถัง29 30ถัง เอาไป
ไอ้ถังแดงอะนะ
เออไม่โคตรแพงเลยแหละวะถังละ30 30เลย
ใช่ถังแดง ถังแดงอะแพง
เอาไปผมเรียงไว้ละเลือกเลยถังไหน ถังไหนก็ได้
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องหยิบเพื่อน แค่โยนโยนเหี้ยโยนลงไปแล้ว มึง
อะไรวะ
มันระเบิดมันเป็นถังระเบิดไหมฮะถังแดงอ่ะ
โยน เออมึงโยนไปมึงดูด้วย
ไม่อย่า
สัตว์
อ้าว
รุนแรงดิ แม่งบึ้มหมดอะ
เอาเหรอ เวรกรรม
ไอ้เหี้ยห้องเหี้ยเนี่ย
โทษที ผมรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
กำลังลงไป
โหเงินมันแบบมันต้องถือออกไปจากตรงนี้มันมีไฟเยอะๆอะ
ไหนอะ
นี่ดิเดินมาแล้ว
เดินไปแล้วเหรอ
ออกมาแล้วอยู่ข้างหลังเนี่ย
เอ้าแล้วมันจะเรียกเรามาทำไมวะ
เออกูก็อุตส่าห์เดินลงมา
ไม่ ฉีดน้ำฉีดน้ำอยู่เนี่ยเราอยู่ข้างหลังเธอตรงที่เธอฉีดนะ
เวร
อยู่หลังนี่เราอยู่หลังนี้อยู่หลังเนี้ยหลังกำแพงเนี่ยหลังกำแพงเนี่ยเธอฉีดน้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกำแพงเนี่ยอยู่ข้างในอะ
เออกูก็
เฮ้ยมันยังไม่ครบเลยมัน600เนี่ยมันขาดอีก
เก้าอี้เนี่ยเก้าอี้ตรงเนี้ยหยิบออกไปได้หมดเลย
นี่มันยกไม่ได้
เอาเหรอ
ใช่ ให้ไฟมันไหม้มันจะหมดแล้ววะ
ไอ้ง่ายดีไม่โยนกับไม่โยนไม่โยนถังก็น่าจะได้เยอะอยู่อะ
อ้าว
<laughs> ไอ้ไอ้ยีมันโยนถังไปหมดเลย
เหลืออะไรเนี่ย อ่ะโอเคปะ ผ่านแล้ว เข้าโซนสิเฮ้ยจะได้จบจบซะ
เรามาจบเรื่องนี้กันเถอะแล้วเงินน่ะเงินน่ะเงินเนี่ยเงิน
เงินอะไรมันก็ได้อยู่แล้วไง
เงินต้องเอาใส่รถไม่ใช่เหรอ
เออเงินก็เอามาใส่รถสิวะ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเนี่ยเก้าอี้อะได้หมดเลยเก้าอี้ตัวละ12 บาทเนี่ย
เฮ้ยภารกิจไม่ผ่านภารกิจไม่ผ่านมึงเอา
เอากูเอาเงินออกกูเอาเงินออกมาเองอ่ะเงินมัน100
เออ
เหรียญอ่ะ
ไอ้เวน เอาเงินออกไป <laughs> ใช่
ไม่ไม่นะเอาอย่างอื่นมาเอาอย่างอื่นมาดิ
นี่กำลังโยนอยู่กำลังโยนอยู่เก้าอี้อะได้เก้าอี้อะได้
มันไม่มีแล้ว
นี่ไงเนี่ย12 เหรียญ
โยนลงมา
เก้าอี้อะ10 กว่าเหรียญ โต๊ะ20เหรียญ โต๊ะออกไม่ได้
จะหมดเวลาแล้วน่ะ เฮ้ยได้แล้วมาเข้า safe zone ทุกคน วิ่งมาเร็ว แล้วเป็นคนเอาถังระเบิดมาด้วย ไม่นะ เยอะ ไอ้น้อง
1,500เลยว่ะโคตรเยอะเลยเว้ย
นี่มึงเห็นถังไม้ตรงนั้นป่ะมันบั๊กเว้ย
ค่ะ
มันดิ้นมันดิ้นเดี่ยวๆเห็นป่ะถังไม้ตรงนั้นน่ะนั่นนั่นนั่น
ไอ้เหี้ยมันโยนขวานจริงๆมันมีขวานห้าอันเนี่ย
เอ้า มันก็เปลืองอะดิ
ของเขามี15อัน
ของผมไป
ของ
20ของผมไป 20อัน
ของ ของเขามี15อัน
ผมไม่20อันไอ้หนุ่ม
เอ้ยมันเก็บของเพื่อนได้ด้วยนะเนี่ยเราเก็บเนี่ยเราเก็บ
กูมี15อัน
มันไม่ได้หมดเหรอถ้าโยนไปเรื่อยๆเนี่ยฮะ
หมด หมดก็ 15อันก็หมด
แล้ว ไม่แต่ตอนนี้มีเท่าไหร่
ศูนย์
ศูนย์ ดูดิเข้าไปในห้องมันจะเหลือเท่าไหร่
ก็มี15อัน
แล้วมันแล้วอ้าว what the fuck
ไป เราไปชั้นสองนะทุกคน แบ่งการดีมชั้นล่างเหมือนเดิม น้องเติ้ลชั้นสามขึ้นไปเลย
สามไหนวะ
ขึ้นบันไดไปอ่ะ ส่องก่อนมีคนไหม
มีเอ้า
คนอยู่ข้างล่างสามคน
โอ้เต็ม
อยู่ข้างบนสามคน
ไอ้เหี้ยข้างบนเต็มเลย
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปช่วยข้างบนก่อนน้องเติ้ลเดี๋ยวค่อยแล้วกันงั้น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีคนอยู่บน ผมกำลังมา
ใช่คนอยู่ข้างบนสาม
ผมกำลังมาแล้วผู้ประสบภัย รอผมก่อน แล้วคุณจะไม่ตายดี
<laughs> คุณจะไม่ตายดีแต่คุณจะได้ตายเลย
ไม่ผมหมายถึงว่าคุณจะปลอดภัยดีอะ
เชี่ยไอ้เหี้ยขวานไอ้เหี้ยนี่มัน
ทีเดียวจอด
แต่ว่ามันแบบมันใช้แล้วมันใช้เลยมันหายเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เอ้าแล้วถ้าเราเจอประตูอีกทำไงเราจะเปิดยังไง
ก็เก็บดิ
เออ
ฮะ
เก็บดิ
เออ
เก็บ
ก็เก็บได้
เก็บตรงไหนวะแล้วปาใส่ประตูแล้วมันหายไปเลย
เออ
เก็บได้
เหรออ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ไหนคนน่ะ
เดี๋ยว
มาช่วยไปแล้ว
ผู้ประสบภัยดิ้นเดี๋ยวอยู่
เอาเหรอ
อยู่ข้างล่างเต็มเลยลงมาข้างล่างไป
หน้าเออข้างล่างอ่ะ ข้างล่างอ่ะสี่ห้าคนอ่ะไม่มีใครช่วยน่ะเออจะไม่มันตอตะโกแล้วเอ้ยช่วยไม่ทันหรอกกูช่วยไม่ทันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเยอะเยอะ
เฮ้ยกูใช้สปริงเกอร์มาแล้วไอ้เหี้ยสปริงเกอร์มาแล้วไอ้แซดดูดิดูความสามารถของนายหน่อยสินายทำอะไรได้นะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยผู้โดยสารจะตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าเพิ่งให้คนตายอย่าเพิ่งให้คนตาย
เฮ้ย ไอ้ที่กูต้องวิ่งฝ่าไฟแล้วไปอุ้มมาดูดิเลือดไหลเป็นน้ำเลยโอ้โห แม่งเอ้ย กูเชื่อแล้วว่าชีวิตนักดับเพลิงนี่มันของจริงโอ้นอนชักดิ้นชักงออยู่อ่ะพวกไอ้ผู้ประสบภัยอ่ะ
อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ข้างล่าง
อยู่ตรงไหนอีก กูมาแล้วเพื่อนกูมาช่วยแล้ว
เฮ้ยไปไหนอ่ะมันเห็นสองคนนะหรือว่าอีกคนนึงกลายเป็น
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่กูอุ้มมาแล้วหนึ่ง
ต ตกไปแล้วเอาเหรอ
เจ้าสปริงเกอร์แม่งดีนะเนี่ย
เฮ้ย
หมดยังหมดยัง
ไอ้เครื่องเฮียนี่40 บาทเลยวะใครเฮ้ยเฮ้ยผู้โดยสารกูจะทิ้ง
11 คน
เฮ้ยไอ้แว่นมึงเอาผู้โดยสารไปดิผู้โดยสารอะไรเงี้ย
อีก2 คน11คนเดี๋ยวนะอีกอีกสองคนอยู่ไหนวะ
ดีมช่วยหน่อย
อะไร
กูล้ม
อ๋อ เป็นหาอะไรอ่ะ
เลือดหมดไอ้เหี้ยโดนไฟคลอกตาย
เฮีย กูก็เลือดหมด
อยู่ไหนอ่ะ
มึงอุ้มกูก่อนกูอยู่ข้างๆมึงเนี่ย
อยู่
อ้าว
คนอยู่ในนี้สองคนเลยเฮียดิมอยู่นี่สองคนอยู่นี่สองคน
ใช่เหรอไปช่วยแว่นก่อนก็ได้เดี๋ยวจะไปช่วยคนก่อน
สองคนเลยเนี่ย
เสียใจด้วยนะพ่อหนุ่ม
กูอยู่ข้างล่างทางเข้าอ่ะไปช่วยพี่ก่อนก็ได้ไป
กูเลย เป่าช่วยคนก่อน
ไม่ช่วยคนอยู่
<laughs> ช่วย ช่วยกันก่อน
เขาช่วยคนกันอยู่ น้องต้นเดี๋ยวไปหาฉีดน้ำไปก่อน
เวนเราไม่
โอเคคนครบแล้ว11คน
มีขวานทำไมวะนะ
เอ้ยแล้วตังอ่ะอ๋อตังอยู่ในห้องมันมีกระจกทุบเข้าได้
มึงในนี้มีคอมอยู่เยอะมากไอ้เหี้ย
ห้อง
ครัวข้างหลังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มีคอมอยู่สองเครื่อง
เรียบร้อยครับไปภารกิจ success แล้ว
กูได้ถังแก๊สมาด้วยเพื่อน ไฮโดรเจนบอลลูน
Let's go let's go
เฮ้ยกูว่าสปริงเกอร์แม่งเจ๋งว่ะ เจ๋งจริงสปริงเกอร์แม่งเจ๋งจริง
เดี๋ยวไปซื้อมาเพิ่ม
เรียบร้อย success แล้ว ก่อนที่มันจะมอด
ก็ไม่ได้หาหลังทางนี้เหรอ
ฮะ
ทางนั้นมันออกไม่ได้มันประตูมันปิด
อ้าวเอาแล้วสวยแล้วบ้าน
ออกทางหน้าต่างไง
ออกไม่ได้ประตูมันปิดนอนตายอยู่ตรงนี้
ต้องเดินไปช่วยบุ๊กวิงไหมเนี่ย
อ๋อบิ๊กเฮ้ยกูไม่มีน้ำแล้วอ่ะทำไมเนี่ยอ๋อใช่เอ้ยมี
นี่กูฉีดอยู่กูฉีดอยู่เพื่อนเดินมาเลยเดินมาเดินมา
เออ
มันระเบิดแล้วเนี่ยตุ้มตามแล้ว
ไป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 กันเพื่อนไป
ไอ้เหี้ยลืมบันไดอ่ะแล้วบันไดมันจะกลับคืนมาปะ
กลับคืนมา ได้1,000เดียวเองคนเยอะชิบหายตาเนี้ย11คน
ไหนดูดิ